สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้คนทำสวนเรียนกับพาพี่น้อง ชมสวนคือเก่าพี่น้องอ่ะลูกลูก ชมสวนคือเก่าพี่น้องหญ้ายาวตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าไปนำเปิดน้ำไปนำ พ่อแม่ลูก เปิดน้ำไปนำพี่น้อง นี่สวนที่มาทำอยู่ที่โรงเล็กพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเปิดน้ำพร้อมได้พี่น้องมานี่นะ ตัดหญ้าคนเดียวพี่น้องเปิดน้ำ ตัดหญ้าคนเดียว บ่แล้วมานี่ก็มือใหม่พี่น้องมือใหม่มาตัดต่อ อันนี้สวนอยู่ที่โรงเล็กพี่น้องเปิดน้ำพร้อมมานี่ ฝั่งนี้เปิดแล้วแล้ว เปิดน้ำ สวนอยู่ที่โรงเล็กนี่เรียนใหญ่พี่น้องเรียนใหญ่เพราะว่าเรียน จากปีละสิบปลายปีเลยพี่น้อง แต่เรียนที่ปลายปีนี่ถ้าออกดอกออกหมากเนาะพี่น้องถ้าเป็นหมากเป็นลูกก็ได้หลายพี่น้องแค่ลูกได้หลายได้อยู่ ต้นหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณร้อยกว่าลูกเลยพี่น้องเพราะว่าเรียนมันแก่แล้วพี่น้อง มาตัดหญ้าพี่น้องหญ้ายาวแล้วมาตัดหญ้า อันนี้สวนอยู่ที่โรงเล็กพี่น้อง สวนอยู่ที่โรงเล็ก เมื่อก่อนปีก่อนๆปีที่ผ่านมาตอนแม่น้องบางออน มาสวนเรียนครั้งแรกเนาะพี่น้องมาทำงานสวนเรียนครั้งแรก ก็เป็นสวนเก่าที่เคยทำมาก่อนพี่น้องพอมาทำอีกลงมาอีกเถื่อที่สองพี่น้องครั้งที่สอง ครั้งที่สองแม่น้องบางออนลงมานี่ มาเห็ดอีกเพิ่นก็เลยให้เห็ดอีกพี่น้องบอนเจ้านายเก่าสวนเก่าที่เคยทำมาเนาะ เคยเห็ดมาก่อนพี่น้อง อยู่ในนี่น้ำเพิ่นก็ก็หลายปีอยู่พี่น้องก็เลยกลับบ้านไปเนาะ กลับไปอยู่บ้าน อยู่บ้านประมาณสามปีพี่น้อง ก็เลยลงมาใหม่พี่น้องลงมาใหม่ก็เลยได้มาเห็ดต่ออีกพี่น้อง แต่ว่าตอนลงมาครั้งแรกก็ยังบ่ได้มาเห็ดเพราะว่าลูกน้องเพิ่นยังอยู่พี่น้อง แต่ทีนี้ลูกน้องเพิ่นออกเลยมาเห็ดคือเก่าสวนเก่าพี่น้องสวนเก่าที่เคยทำแต่กี้เนาะ เคยมาดูแลแต่กี้แต่ครั้งแรกมาทำงานสวนเรียน บัดนี้มาเห็ดต่อนี่เรียนใหญ่เลยพี่น้องเรียนอย่างงามเลยเด้อนะ ต้นใหญ่แล้วแขนได้อยู่ต้นหนึ่งกะ แขนหมากมันเนาะเอาภาษาบ้านเฮากับหมากต้นหนึ่งก็ได้ร้อยกว่าหมากพี่น้องหมากทุเรียนนะถ้าว่าภาษาบ้านเพื่อนกะ ต้นหนึ่งก็ได้ร้อยกว่าลูกพี่น้องเพิ่นเอิ้นลูกเนาะ นี่ต้น ใหญ่แล้วพี่น้องพอเรียนแก่แล้วเนาะ เรียนมีอายุแล้วพี่น้อง แต่ถ้าเฮาดูแล เต็มที่เนาะใบมันอยู่ทรงนี้เฮาก็ได้หลายพี่น้องเพราะมันบ่ได้มีโรคหยังเนาะ ถ้าโรคบ่เข้าใบบ่เข้าต้นเฮาก็ได้ลูกแค่ลูกได้หลายพี่น้อง วันนี้ก็ทั้งตัดหญ้าเปิดน้ำไปน้ำพี่น้องแต่ตัดคนเดียวเนาะ ตัดคนเดียวพี่น้อง ตัดผู้เดียว เพราะว่าเปิดน้ำก็ต้องเปลี่ยนน้ำน้ำพี่น้องฮอนเวลาก็เปลี่ยน ยาวไปพุ่นแหละพี่น้องเลยไปพุ่นป่ายางพุ่น อยู่ในนี้มันเกือบสองร้อยกว่าต้นพุ่นนะพี่น้องสองร้อยกกเนาะ ต้นก็สิอยู่ซำนี้แหละพี่น้อง เรียนแก่แล้วถ้ามันออกเต็มที่ถ้านั้นมันออกเต็มที่เนาะพี่น้องถ้ามันดอกออกดีหมากออกดีกะเฮาแคนได้ลูกเต็มที่เลยพี่น้องร้อยกว่าร้อยกว่าลูกหรือว่าร้อยกว่าหมากนี่เต็มที่ไปเลย ตัดหญ้าไปนำได้พี่น้องมื้อนี้ตัดหญ้าไปนำเปิดน้ำไปนำ โอเค พี่น้องให้เบิ่งไปทีละขั้นตอนเนาะแต่ละสวนแม่น้องมังออนก็สิพาเบิ่งแต่ละสวน ให้เบิ่งทุกสวนพี่น้องที่ว่ามาเบิ่งหรือว่ามาดูแลพี่น้อง ติดตามต่อไปพี่น้องสิให้เบิ่งจนเท้าได้ขายขายแล้วก็จนพื้นต้นกลับไปวนมาอยู่นี่แหละพี่น้อง